หมายถึงแกจะโยนของให้เราไหมหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่โอ้
อืม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับซีรี่ย์เมคเกอร์ สตูดิโอ แล้วก็อยู่กับ
เย้ ใครว่าลืม แล้วคือใครว่าเคน ลืมละ
ฮะ
โอ้เราคือสตีฟสวัสดี เฮ้ยแกแกก็ชื่อสตีฟเหมือนกันนี่นะ ชื่อข้างมันค้างอ่ะ
อู้
ไหนวะไหนเออ
อุ้ย
หาแล้วเราแกอยู่ไหนอะ
อ่ะ อ่า Help me โอ้ประตูยังไม่ได้สร้างด้วย
อะไรวะ
เยี่ยม เออ
อะไรฟ้าเกิดอะไรขึ้น เสียเลย
เกาะอยู่ไหนวะ
ลงไปแดนซะแล้ว
<laughs>
โอ้โหของกระจายเต็มเลย มันอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ เหมือนมันเข้ามาในบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ หาทาง
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
เฮ้ย ไม่ใช่ว่าตายนะ
ไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ต้องรีบอะต้อง
ต้องใช่แล้ว
ใช่แล้ว สเกเลตัน อืมอืมฆ่าก่อน นี่ได้กระดูกมาอันหนึ่งแล้ว โอเค โอ้ไม่นะ โอ้ไม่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  บ้าเอ้ย การหาแกะอะไรมันเป็นแบบยากลำบากมากเลย อ่า
ไม่เหมือนว่าจะต้องไปแล้วอะ
ต้องไปแล้วเหรอ
อีกสักนิดละกันอีกสักนิด
สักนิดสักนิดด้วย อ่าโอ้ น้องเขียว ตายแล้วน้องเขียว อย่านะ เข้าบ้าน ทัน ทัน ทันเว้ย <laughs> อุ้ย อ้า ไม่ ไม่ ลืม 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 ลืมว่ามันพังประตูได้ เกือบแล้ว
ฉันมีบล็อกใหม่มานำเสนอในการสร้างบ้านครับ
บอกอะไรครับ
ขุดมาลึกจังวะ
อย่าบอกนะว่า deepslate น่ะ
Cobble deepslate
นั่นไงว่าแล้ว
deepslate ใช่แล้ว
deepslate
เสียงส้นตีนว่าซ่าน
นี่เรามีป่าตัวตึงบอก
โอ้ยสุภาพจะไปแย่งปากเขานะ
สุภาไม่รู้จักป่าตัวตึงได้ไงเออเย็นแต่ป่า
เออแจมแจม เล่นดาวิวดีกว่า
เอออะดู อะดู อะดู
เขาปันปันกันนี้เคส เคสเขาปันปันกันนี้
นัมเบอร์วันไปแล้ว ตอนนี้จะ
ไม่เอาสามีไม่เอาเคน
โอ้ไม่มันเลยไม่มันเลยเฮไม่มัน
โอ้
เคลียร์แล้วเรือ
เรือ
แพลวจอยเดอะเกม
กูเจอแล้ว Parasite กูอยู่บนต้นไม้โชคดี
ระวังนะมันจะมี
มันยิงได้นะ
กูตัวละ
มันจะมีตัวที่ยิงได้ด้วย
มันมี
เหี้ย
ถึงแกอยู่ที่สูงก็เถอะแกก็ต้องระวัง
เคลียร์ไปกัน
โอ้โห มีตั้งแต่ตัวเล็กกันตัวใหญ่เลย ใครยิงกูวะ ห่วยมึงมามึง warp กูมาให้หน่อย
ฮะ
warp กูมาให้หน่อย
เราไม่ได้เปิดโหมดไอชีต ใช้คำสั่งอะไรได้เดี๋ยว
เร็วๆ warp มาให้หน่อย warp มาให้หน่อยแบบนึง
เออเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิด
มันมันจะมันจะยิงกูแล้วเนี่ย
ใช่สแกมสตีฟ
คือเราเปลี่ยนแล้ว
โยพลอย
ได้เลย
ไม่ใช่โยพลอยดิโยสตีฟ มันก็สตีฟเหมือนเดิมอะพลอย เอาจริงนะไม่ได้โกหก คิวมาดูดิสตีฟไหม
ได้ได้ไงไปดูให้
คิวจะสร้างอะไร
อีคอน สตีฟอะพอ
สตีฟไม่คิว
สตีฟ
เออทำไมเขาเปลี่ยนแล้วมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ
พลอยหรือแกต้องอาจจะต้องใช้ skin ใน add-on ก็ได้ไม่เป็นไร skin ใน add-on อะคือคือในอีกบทหนึ่งอะคือแกต้องแสดงเป็น ไอ้ ไอ้
ไม่พูด
ใส่ชุดอะไรดีวะคิดก่อนใส่ชุดพลอยจะถ่ายแล้วมา
เดี๋ยว
สาม พลอยมาสามสองหนึ่ง action เอ้ย
ตื่น
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยดาเล็กเฮ้ยดาบรอส
เฮ้ย
ดาบรอสนายทำอะไรดาบรอสเออ
พวกนายอะไรเนี่ย
เออ เออ
มันอะไรกันเนี่ย มันอะไรอ่ะ พวกนายบอกฉันทีมันคืออะไร
ฉันไม่รู้เออ เออ
อ้า ฮะไม่ เอ้ย มันคืออะไรอ่ะ เอ้ย ไอ้สัส คืออะไรอ่ะ
กูตายแล้ว แสดงต่อไป หอยไป
คืออะไรไม่ยอม จะฆ่ามัน อ้าไม่อ้า เฮ้ยสัตว์คนนี้เลย
ผมเป็นเกียร์ทีก่อน
ไม่กูนี่มัน
โอ้ยสัตว์มังเกาเหรอ
ปลาเก๋าอร่อย
เหี้ย
พลอยรู้ไหม
กูว่าถ้าครูกูได้ดูคลิปนี้ครูสะเทือนแน่ ครูไปดูเลยนะคะ
พลอยรู้ไหมการที่เธอทำตัวแบบนี้ในชั้นเรียนในคลาสของ
เสือกไอ้สัตว์
เธอรู้ไหมว่าจะเจออะไร
ยังรีบเหรอ อยู่นี้อยู่ตรงนี้
แม่งขี้เสือกจริงอะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ถ้าแต่ทันบนเธอแต่ถ้าเธอโดนทันบนรอบที่สองเธอจะโดนใบขาด
เอ้า เดี๋ยวมึงมึงทำไมต้องทันบนไหนสัตว์ทันล่างไม่ได้เหรอ
โอ้ย
โอ้
ปวดหัวโอ้ยแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันลงพื้นเดี๋ยวรอมันลงพื้น
เธอมันแหลกแบบ
เดี๋ยวรอมันลง
มันแหลกแบบนี้
โอ้ ส่งบทแรกแล้ว เย็นไว้ก่อนเย็นไว้ก่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆ แล้วเมื่อไหร่มึงจะพูดเนี่ย ฮัลโหล
แกพูดไอ้เคน
พูดเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อลืมอ๋อโอ้ยแกลืมขอโทษ
ต่อต้องหาระเบิด ระเบิดอะไรก็ได้ ไปวางทั่วๆวังมันอะไปวางให้ทั่วเลย แล้วพอวางเสร็จเราก็กดระเบิดตู้มแค่นี้แหละ ฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบรับจากเจ้าหญิงใดๆทั้งสิ้น
แล้วไหนระเบิดเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดแทรกเราดิ เดวิลแมนแล้วนายไปทำยังไงมาให้โดนมันผลักตกลงมาได้
กินเหล้า
ฮะ ไม่ก็ขอมโนนิดนึงไงวิดีโอมันจะได้ยาว
ก็กินเหล้ามาไง
<laughs> เออเดวิลแมนและนายตกลงมาได้ยังไงน่ะ
ฉัน ฉันโดนพลังของมัน พลังของมันทำให้ ตัวฉันเมา เพราะกินเหล้า
อืม <laughs>
โอ้ยส่งอะไร
ดื่มเหล้ากันดึก
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
อ่ะอันนี้นะครับวีคนี้ครั้งนี้ก็จะเป็น เราก็จะมาดูยี่ห้อของกีตาร์นะครับ ไม่ใช่ อ่าลองนะครับอ่ะ
สปอนเซอร์โดยมูซ่า เทเลคาสเตอร์สีสวยมาก สนับสนุนโดย
พาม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 เอากดผิดอีก อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างเหรอ เฮ้ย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  โอ้ยโชคดีนะ creeper ไปเห็นกูอ้า
หัวแกติดว่ะคิว
ไอ้ ไอ้เขียดไอ้ชั่ว
หัวแกติดอ่ะ เอ้า เอ้า อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะเดทแล้วคิว
โอ้ยโอ้ย
เอ้า
เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะ
เอ้า
แมงมุมฆ่าแก
อะไรวะกูอยู่กูเขาติด
เลมาไว้ข้างรู้
เอาเขียนแกไม่ได้ติดเหรอ
ติดอะไร
แกไม่ได้อยู่บนเรือนี่
ทำไม
เขาก็นึกว่าแกอยู่บนเรือ
โอ้อะไรวะ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
ตกไปหมดไอ้บ้า
อะไรอ่ะ
อยู่ดีๆก็ติดสถานะ Ocean Monument
รอ
เออ
อ๋อด้านล่างมันเป็นไอ้นี่คิว
ใช่หรอ
ใช่มานี่ดิ
ตรงไหนวะ
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ Ocean Monument เหรอ
ลอง ต้องใช้สายตาดีๆมองด้านล่าง
แหมคิดว่าตากูดีมากเลย
อ่ะเดี๋ยวเราขุดก่อน
มันจะยากอะไรก็ทุบแม่งเออเจอแล้ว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 
อ่ะ
โอ้โหติดสถานะคุณช้าอีกู
ยังไงเขาจะออกเขาเขาจะออกได้ไหมให้อ้าว เออออกได้ออกได้
เออ เอ๊ะเฮ้ย
นี่เรา
เอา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 ค้าง
นี่เรา
เฮ้ยนั่งเรืออยู่บนน้ำแข็งปวดตาว่ะ เฮ้ยเอ้า กูว่าแล้วมีคนวาง creeper เฮ้ย
<laughs> ไอคิวมันอยู่หน้า creeper แล้วมันก็ไม่หนี
โคตรชั่วเลยไอ้เน่ต่อยเลยต่อยยังยังแล้วแบบ ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอา คิวเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เออ อันนี้ไม่ใช่เรา เอาอะไร
เปล่า
เฮ้ยไม่ตายเหรอน่ะ
ไม่ได้ เก่งพอโทษที ก็วางบล็อกเก่ง เออ
อะไรของมึงวะเนี่ย
โอ้
อะไร เออเก็บ
มันมาแล้ว
ปัก
โอ้
ปัก ไอคิวเอ้ย เอาเอาเอายังไม่เลิกยังไม่เลิก ยังไม่เลิกรา
โอ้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 
เออ อ๋อโอเคแล้วมีอะไรจะบอกลาคนดูไหมฮะ
อย่าฆ่ากูพอ
<laughs> แล้วไปไหน วัดแล้วจะไปไหนอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
เจอกันครับบ๊ายบาย
โอเคครับ แล้วเจอกันฮะ สวัสดีคุณผู้ชม บ๊ายบาย แอบถ่ายมาได้สักพักแล้วเนี่ย
อันแน
แอบอัดค่ลิป
ถึงว่าทำไมทำตัวเบียวๆ
<laughs>
อ่า สตาร์ทนี่นะครับ โอ้โห นี่คือ นี่คือ Tele ของ ของเคนนะมือกีตาร์แว่นสุดหล่อของเรานะครับ